เมื่อกี้ออกมาแป๊บหนึ่ง <laughs> ออกมาไม่ได้ ออกมาได้ไม่นานนะคะ ต้องวิ่งเข้าไปเอาเสื้อ โอ้ย มีลมแต่ไม่มีฝน แต่มันเย็นเด้พี่น้อง มันเย็นเด้อ นะคะ โอ้อุ้ย ดอกใหญ่เขาร่วงหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกเล็กก็กำลังขึ้นเนาะ อันนี้เป็นชั้นๆนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาก็ต้องตัดต้นออกนะคะ เพราะว่าถ้าเขาบานหมดแล้วเราก็ต้องตัดต้นออกนะคะ นี่ อันนี้เป็นชั้นๆนะคะ สีชมพูเป็นชั้นๆ กระถางนี้ออกโทนสีชมพู เดี๋ยวกระถางหน้าโมนาจะออกโทนสีดำๆนะคะ มาตั้งตรงนี้ แต่กระถางมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเอากระถางลุงเขา สองกระถางนี้เขาไม่ให้นะคะ เนาะ กระถางปีนี้แพง ปีก่อนป้าโมนาซื้อ เออลุงลุงซื้อใบไม่เท่าไหร่ ปีนี้ตกใบละห้าร้อยโครนนะคะ ใบละสองพันห้า แล้วทรงไม่สวยเหมือนอันนี้นะคะ เฮ้ย เมื่อวานป้าโมนายกผ้าขึ้นนะคะ ให้เขาแบบได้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 โปร่งกับอ่าการอยู่ใต้ผ้านะคะ ผักก็งามนะ ผักเพื่อนให้มางามมากเลยนะคะ นี่ เมื่อวานเก็บไปกินแล้วนะคะ เมื่อวานเก็บไปกินกับลาบหมู อันนี้น่าจะเป็นผักชีนะคะ โซนนี้ ผักชี ปลูกผักชี เอาก้อนหินทับไว้ ปลูกผักชี แล้วมีปลูกต้นหอม มีปลูกหอมด้วย ไหนไหนผักอยู่ไหน <laughs> Set up เครื่องอีกแล้ว set up เครื่องตัดหญ้า Hvorfor det?
Det var fordi, jeg bad den om at køre herop. Så skal den jo køre der. Så lige da jeg kom derhen,
อ๋อ det her.
så drejer den bare til venstre.
<laughs> รถตัดหญ้า พอมันเกี่ยวกับไอ้นี่ ผ้าขาว มันก็หมุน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 อยู่ตรงนี้ ลุงก็เลยมาถอดออก นะคะ มันเกี่ยวรถตัดหญ้า วันนี้มีแผนถ้า โอ้ย พี่น้องขอเข้าไปข้างในเถอะ มันหนาว มันเย็น มีแผนจะปลูกสลัดนะคะ ปลูกสลัดตรงนี้ สลัดคือกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ เมื่อวานนี้ป้าโมนากินลาบ ป้าโมนาตัดไปแล้ว <laughs> เห็นไหม ตัดไปแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีแดดนะคะ ก็เลย ยังอยู่ในบ้านทำนู่นทำนี่ไป ดอกไม้เดี๋ยวก็ต้องลงนะคะ ลงกระถาง เมื่อวานนี้ต้นหอมลุงนะคะ แกเอาไปปลูกแล้ว ปลูกข้างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้ แต่ทุกคนดูในไลฟ์สดแล้วแหละนะคะ ในไลฟ์สดเนาะ เมื่อวานป้าโมนาก็ให้ดูแล้วนะคะ ป้าโมนาก็เติม เติมน้ำให้เขาแล้วนะคะ น้ำให้อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งนะคะ ไม่ได้ให้ ไม่ได้ว่าให้เขาเยอะนะคะ บรรยากาศข้างนอกวันนี้ก็เป็นแบบประมาณนี้ ดูแค่ว่ามันมีลมนะคะ ดอกไม้ในสวนนะคะ ดอกทิวลิปปีหน้า ถ้าเขาร่วงแล้ว โมนาจะต้องซื้อมาปลูกใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่ามีบางอันที่ดอกไม่ออก ปีที่แล้วออกทุกร่องนะคะ ทุกร่องที่เราปลูก ปีนี้ร่องที่สองกับร่องที่สองสามสี่ร่องที่สองกับร่องที่สี่ชุดที่สองยังไม่ออกนะคะ ป้าโมนาก็เลย อยากได้มาเปลี่ยน อันนี้พูดถึงดอกทิวลิปนะคะ โอ้ยดูต้น ดอกพรุนออกแล้ว ดอกพรุนออกแล้วนะคะ ดอกพรุนเนาะ ปลูกมาสี่ปี <laughs> เพิ่งได้ดอกนะคะ นี่ป้าโมนาพูดถึงร่องหนึ่งร่องสอง ดอกเตี้ย โมนาน่าจะถอนออก ร่องสามโอเค ร่องสี่ ร่องสี่ช่วงนี้ไม่ออกดอก โมนาน่าจะถอนออก ช่วงนี้ถอนออก แต่อันนี้มีดอกนะคะ แต่พันเตี้ยหน่อย แต่อันนี้มีแต่ใบ โมนาจะถอนออกนะคะ เนาะ อันนี้สีออกแดงๆนะคะ เนาะ อันนี้สีออกส้มๆนะคะ ส้มๆนะคะ อันนี้สีขาวเหลืองนะคะ ขาวเหลืองนี่ออกมาสวยนะคะ ออกแทบทุกต้นเลย ทุกต้นเลยแหละ ขาวเหลืองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจ ให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า